สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับ สุผู้สุคนเนาะพี่น้องป้องปายทางไกลทางไกลเนาะ ทุกท่านนะครับนะ โค้งสุดท้ายก็สิมาตามปู่72นะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วเด้อก็ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้กับ ทางช่องนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ มาตามปู่72ว่าเพิ่นสิย้ำให้ตัวไหนเน้นให้ตัวไหนโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ เพิ่นสิวงให้เฮาแบบ เด็ดๆนะหางเดียวเม็ดเดียวนะพี่น้องเนาะ มาตามไปพร้อมๆกันครับแอดแล้วนะครับเนาะ ตามมาเลยครับ
ค่ะ
มาครับ
นมัสการ
กราบ
นมัสการ
ค่ะ
นมัสการครับปู่ครับ
ค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร ทุกคน หมดแล้ว
เหมือน
ครับ
เบิดแล้ว
<laughs> มีแค่นี้ละ
ปล่อยแบบไม่กักนั่นนะปู
อันใดล่ะเบิดกัน
โค้งสุดท้ายนะปู่เนาะ
แมน แมนแมน
ครับ
ตอบได้แค่นี้นั่นก็หาจับเอาเลย
ค่ะ
เนี่ยก็ได้นี่ละ บนล่าง
เบิ่ง
ปล่อยแบบบ่มีกักแล้วสามตัวแข็งแข็งแล้ว
สามตัว สามตัวนี้อาจจะ ยังขี้ไรจะมาสองตัว
ครับ
อืม
อันนี้ก็ บนล่างนี่อาจจะมาสองตัว
ค่ะ อืม
มีสองชุดนี่เรียนได้เลย
ค่ะ สองชุดเท่านั้นมั่นใจนะปูเนาะ
แมนอันนี้บอก ถ้ามา36ก็ได้เด้36หรือ61หรือ
อืม
31ก็ได้
ค่ะ
จ้ะ
คิดว่าชุดนี้จะมาสองตัวชุดนี้ก็จะมาอาจสองตัวหรือสามตัวก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้บน
ครับ
ค่ะ
ชุด368นั่นบนเนาะปู่เนาะ
แมน
368 068 68ทั้งนั้นเนาะครับ
แมน
แล้วก็36ครับ
แต่ในเนี่ยก็ตามทางเดินมัน น่าจะมานี่ก็ อย่างที่ไรอาจจะมาสองตัวนี่
368 นี่บ่
ครับ
อืม
สองตัวหมายถึง68หรือ63หรือ 60นี่
ตัวใดก็ได้แต่
ครับ
จะมีให้เห็นสองตัว
ครับ
อืม
อืม
ใน368นั่นมีให้เห็น 2ตัว
แมน แมน ถ้าจับถูกเนี่ยได้สามตัว
อืม
อืม
เอาตัวนี้รับจับใส่นะ
ครับ
ค่ะ เลขสามตัวตรงๆนี่มันสิอยู่ในนั้นแหล้วเนาะปูสามคู่นั่นล่ะ
แมน แมนอันนี้ก็เด่นตัวนี้เด่นหรืออาจ จะมาลางก็ได้
อืม
อืม
ตัวนี้ ถ้าบ่มาลางก็สิมาน้ำกันได้
อืม
จุดเด่นทั้งสามตัวนะ
ครับ
โทรศัพท์ไปห้องโทรศัพท์
ทำอันนี้ละ สลับเอาก็ได้
อืม
แค่นี้ละเรียก
ปูจ๋าได้นิมิตได้หยังบ่ค่ะงวดนี้
ฟันกับฟันนั่นฟันเห็น จังไดล่ะ มันก็ดีดอกเลขเขาแล้วตาหัน จับจุดบ่ได้
อืม
ตาฝันเห็นนั่น วันหนึ่งน่ะฝันเห็นเขาเจ้า3คน
อืม
ก็อายุพ.ศ. 97 อายุทั้ง3คนนี่มันนั่น68
อืม
ปีก็เลยเอามาลงเลยนี่
โอ้ ค่ะอืม
อืม 68 68 68ได้บ่
มันแปลก อย่างเดียวคืออัน อายุทั้ง3คนมันตรงกัน
โอ้
พ.ศ.
อืม
ค่ะ
97
อืมอืม
หรืออาจจะเป็น97 มันก็ว่ามีอันนี้มันต้องเป็น
ต้องเป็น68
อืม
68 68 86 <laughs> กันแหละ
อืมอืมอืมที่สิเป็นไปได้เนาะปูเนาะ
แม่นเจ้าก็ฝันเห็นเขาเจ้าที่ใดนี่ รถเพิ่นน่ะ613มันจะออกในนี่อยู่ตลอดเด้ ถ้าบ่ออกอายุคือสิออกอยู่รถเลยนี่รถทะเบียนรถตัวนี้
อืม ค่ะจังว่าตรงกันกับของพรพระรวยค่ะ
มันเน้นคักเน้นแน่จน
ตัวไหน
ตัวนี้แหละของพรพระรวยสิ1639ปู
ปากกาสิแตก เขียนเน้นจนปากกา
นั่นละ มัน สมัยมันสิออกอยู่นี่แต่ว่า รถเพิ่นนั่น613 ตา
อืม
มันบ่ใครออก3ตัวดอก
ค่ะ
มันมีจะออกกัน61หรือ36ไปซั่นนะใน
โอ้ค่ะ
มันสิอยู่ในหันนะ
อืมอืม
ปู่ตอนปู่บอกว่าให้อันเอาเลขไปเสี่ยง
นะ เป็นไงเดี๋ยว
อันเพิ่นว่าจั่งซี้แหมให้เอา61ไปเฮ็ดบุญก่อนว่าซั่น
นั่น
อืม
อันนี้
เพิ่นว่า
น่ะ
มันก็นั่นเลย
แสดงว่าตรงเป้านะปู
จ้ะเพิ่นบอกว่าเอาเลข61ไปเฮ็ดบุญก่อนเด้อว่าซั่น ตีความหมายบ่ออก หมายปู่ว่าหมายจั่งใด
อันนี้เด้ นี่เด้ ก็ลงกันนี่เด้
บ่
อืม
คือฝันเห็นนั่นถ้ามันบอกอายุเพิ่นนั่น ภายใน3คน
จ้ะ
มันสิออกในนี่แม่3ตัวจะมา2ตัวออกประจำเด้
อืม อืม
อืม
บ่มา36มา61ไปซั่นนะ
อืม31นี่ปูเป็นไปได้บ่
ได้
31ก็เป็นไปได้
แม่นเพราะว่า
มันสิสลับไปสลับมา
มันจะมีอยู่2ตัวนะนี่ส่วนๆนี่
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
สิมีเห็น2ตัว
อืม
จับ36แล้วก็
ก็เลยเอา36 กับ3ก็เลยเอา36กับอัน61นะ3อัน
61 แม่นค่ะ
31บ่มาถ้าบ่ได้จับก็จับเอา
แม่นค่ะแม่นหนูก็บ่เอาคือกัน
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเพราะว่ามัก3เดี๋ยวนี้
3อยู่แต่ว่า36 38ซะไปปู่จับอยู่ในเทิงๆ6ตัวนะ
อันนี้ก็เป็นได้นี่
จ้ะ
คืออันนี้ก็น่าจะมา2ตัวนะได้กี่ได้นะ
31นี่สิบ่ซื้อเสียเงินดอก ตัดทิ้ง
อืม
สิจับเป็น36 30แล้วก็61 38ไปจังสี่แม่ปู่
เป็นไปได้เป็นได้ทางละ
เป็นตะมาตัวเก่าบ่ปู่
แต่ตัวเก่าประมาณแต่มา60หลด
แม่นบ่ 50นี่บ่มา
แม่น บ่ ถ้ามาคือ51 มันสิมาจัง
อ
อืม
ซี่คือื
ม
3 5 1 1 3 5บางแสนนะนี่คือ
ครับครับ
จ้ะ
ถ้ามานำกันเด้เลข3 ตัวนี่
จ้ะ อืม
คือสิมาจังซี่เลยนี่ถ้าหามามันสิดึง3มาพร้อม
อืม
อืม มันสิออกแข็งๆ
ถ้าเขาว่าหนึ่งมา
แม่น
ครับ
แห้งนี่ก็สิเอาหนึ่งมาใส่ได้เลยแมันบ่
1กัน
ภายในสามตัว
1กันนี่เด้ก็61ก็ได้
อืม
61กับ18เฮาเด้ที่ลงไปที่แรกนะ61 51แต่ว่าล่างอ่ะมักตัวนี้เด้
ค่ะ
มัก51 15กับ81นี่แหละ61เพราะว่ามันนั่นทั้งเดินวนมันหลาย
อืม อืม
ค่ะ
เลขทีนี้มันนั่น แนวมันนั่น บนมะลางน้ำก็เลย <laughs> อยากนั่นก่อนขึ้นมาก่อนนี่
มักพิเศษนี่มักในใจเนี่ยก็คือ15กับ
บ่ละบ่อัน
บ่ละ
<laughs> มักเดี๋ยวนี้ มี668
68ครับ
แม่น
อืม
668กับอัน 1881
18เนาะ
68กับ18
ก็นี่ล่ะโตนี่
ซื้อบ่ได้ละปู่18ปู่นี่ซื้อ
ถ้าบ่ได้ก็
ก็บ่แน่บ่แน่แม่ครูเพราะว่าเขากระจายไปทั่วโลกเขาอาจจะซื้อได้
นะ ถ้า
แม่นอยู่หมายถึงว่าตอนนี้นะแหม
บางพื้นที่ ค่ะเพราะว่าบางพื้นที่อาจยังสิซื้อได้บางพื้นที่
ตอนแรกๆผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่ทาง
อืม
ทีมงาน ได้ถ่ายทำก็คงจะได้อยู่
อืม
แต่ว่าซื้อตอนนี้
เพราะว่าลางบ่อนเขาเจ้าบ่สะเม็นมันแตกต่างกัน
คงจะบ่ได้ อืม
สามารถซื้อแม่นแต่ละพื้นที่เขาย่านคนละบ่อน
ว่าเดี๋ยวนี้เรียก เยอะ เดี๋ยวนี้เรียกมันจาน
จ้ะ
เรียกมันจานไปหลายไป
จ้ะ
มันบ่หนักแน่นน่ะมันกระจาย
บ่ตรงกันแม่น แต่ตัวนี้กันอะไรนี่36นี่เป็นตะลิ่นอยู่เด้
อืม
แม่นบ่คะ
36 36 38นี่36 38เขาเรียกกันเรียกเฮ็ดคร่าวๆไว้มัน นี่สุดเต็มมันนะ
อืม
บ่ลงนะตัดออกไปลงมันสิหลายโพดจะไม่ละ มันสิจะมีแค่นี้นะอันบนล่างเด้บ่ได้คัด คืออัน
อืม
คำนวณทั้งนอกนะนี่1 2 3 4 5 6 7 7กูไปบนล่าง
จ้ะ
ครับ
อืม
ไม่เห็นเลย นี่คือจับทดลองจับเบิ่งอัน3ตัวนะมันจะมาจังซี่ล่ะนี่3 6 8ก็8นี่8 8กับ6นี่อยู่ได้แค่หลักนี่ล่ะ8อยู่ได้หลัก10หลักหน่วยเท่านั้นล่ะ 8บนนะให้เด่นบนเลย8 เด่นบน
ครับ อืม 8อยู่ได้แค่หลักสิบหลักหน่วยไปร้อยบ่ได้เนาะปู่เนาะ
แม่น ว่าเป็นตัวเด่นเลย
ครับ
ผู้มักศูนย์ก็ใช้80ก็ได้
ครับ
308 380ก็เคยน่าจะมาได้
อืม
มานำกัน
อันนั้นเป็นชุดเต็มเนาะปูเนาะ
นี่สเต็ปมี 38เนี่ย
ค่ะ อืม
38 36 68 61 60 08 81ไม่ใช่นี่แหละเดี๋ยวที่เราเอาไป พอมาเบิ่งกัน ถึงว่า
ปู่หันมาใหม่เนี่ยจ้ะ
ได้ตัวไหน
อันนั้นล่ะ
นี่
ค่ะ
เลขคำนวณทั้งนอกถ้ามาลงมันสิหลายโพด
จ้ะ
ให้เขาเจ้าเบิ่งรถปูเพื่อเขาเจ้ามักเขาเจ้าไปจับเอา
สุดเต็มนะ
ชุดเต็ม
สุดเต็มปู
ชุดเต็มครับ เห็นปะ
ลาง7กับ8มา1ตัวมาตัวภาษามี0 1 9ตัดออกนี่มันก็เหลือ17 18 07 08ลาง อาจจะมา
ได้ปะ
แต่เนี่ยเรียนนั่นนี่แหละเรียบเรียนไป นี่แค่นี้เรียกอะไรแล้ว เพื่อ ตัดเรียนชุดนี้นี่ก็ได้น่าจะเป็นเงินอยู่นี่ชุดนี้กับชุดนี้
ได้
ค่ะ
368 3ตัวเนาะ
แม่น
มันบ่ลง
ถ้าบ่นั่นก็ยิง3ตัวเลย
มันแอบตัว38มันแอบมุม
เนี่ย
มันแอบบ่เห็นค่ะ
บ่เป็นหยังครับ
38 เก้านี่เด้นี่อันนี้เอาในสามตัว
ครับ
งาน
ก็พอแล้ว
จ้ะในสามตัวเด้อ FC ค่ะบ่เห็น
คือเขาเด่นอยู่แล้วนี่
ครับ
คือเด่นอยู่แล้วนี่
38 36
สมมุติเลย แม่น
86
แม่นมีแค่นี้
60 80
พอคือ
61 81เด้อค่ะ
เน้นตัวเน้น
ฉบับเต็ม
เน้นตัววงเห็นไหมเขาเน้นแค่ตัววงนี่มันจะบ่เปลี่ยนงบหน่อยเอาเรียนแค่วงก็พอ
จัดหนักจัดเต็มกับ86ตี68นี่ละค่ะ
แม่น
เพราะมันหลายหกสามเที่ยพุ่น
วงอยู่ที่68นะผมเนาะบ่
คงสิเห็นอยู่ดอกเนาะ FC
สามตัวก็วงอยู่ที่ 368
จวดจาดฟาดตึมลงไปโลด
ครับ
8668
เอา
เอาชัดเจน
นี่ก็ สามตัวก็เด่นไว้น้ำ
ครับ
ค่ะ
เด่นไว้น้ำอาจมาได้อาจมาตัวตรงนะวันนี้
เอามาตัวตรงมาปู
แม่น
อาจมาตัวตรงบ่ปูตัวนั้น
ไม่
แม่น
บ่วงน้ำมูนั่นนะ
<laughs> มันเป็นไปได้เบิดเด้
โอ้
เป็นไปได้ทุกหน้าแต่ไม่
โอ
ตาดีได้
ได้ทุกหน้า
้
เด้อตาดีได้ของปู
น่า
มันก็หลายคู่นี่สามตัวเลยสามตัว
ครับ อื
สี่ตัวนะ
ม
ส่วนมากเลขปูสิออกตัวบ่บงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
ระวังระวัง
36161 เนาะ
เออ
คืออยู่นี่ก็จับแต่หลักร้อยใช่ไหมแม่นไหม ว่ามาสามกับมาศูนย์
จ้า
ครับ
หรือมาหนึ่งก็ได้หนึ่งเข้ามาลงให้บ้าน168
ครับ
จ้า
มันก็แค่นี้คือจับหลักร้อยใช้ได้รถเลย
อืม ครับ
มึงสองเหล็บหน่อยเด้อ FC เอ้ย
มามันก็ดีมากจังซี่ล่ะ
จ้า ซิกแซกเนาะปูเนาะ
มันสิแลนซิกแซกใส่กัน
แจกก็ได้
แม่นของปูซิกแซกตลอดเด้อ FC
อื ม
บนล่างไงดิปู
ได้อยู่นี่เด่นหกก็เด่นแปดก็เด่นสามก็เด่นอยู่นี่
ครับ
อืม
เด่นบน
ครับ
เรียนบน
แมน ยากกี่ไร่คิดว่าจะ
ต้องมาสองตัว
แมน
ครับ
นอกจากธรรมะสามถ้ามันมาบนน้ำกันมันก็มาเต็ม
ครับ
อืม
หรืออาจจะตัวนึงสิไปลงลางจังนะ
อ
อืม
คือเนี่ยเรียกสามตัวมันติดหมดเลย
ืม
อืม
เดี๋ยวนี้เรียก
เลขสามตัว368เนี่ยสิติดมาทั้งสามตัว
แมนคิดว่า
ครับ ถ้า368บ่มานำกัน
มันก็สิลงลางตัวนึง
กัด ครับสิลงล่างตัวหนึ่ง
แมน
ครับ แต่สองในสาม
แมน
สิต้องมาต้องน่าจะมา
แมน
ครับ
นี่กับ2 และ3ก็น่าจะมา
อืม ครับสองในสามก็น่าจะมา
ตามซ้นกันนี่36เห็นปะ
ครับ
นี่ก็36 36 หรืออาจจะเป็น
อ๋อ
386บน
ครับ
หรือ368บน
ครับ
ล่าง36ก็เป็นไปได้
อืม ก็เป็นไปได้เนาะปูเนาะ
แมน
เพราะว่า
มาทางเดินเลย
มันสิมีตัวเลขตัวหนึ่งมันมักสิมาบนมาล่างนะช่วงนี้
แมนฮาลาเรียนซับ
ครับ
หานะไม่แค่นี้ละเลข
โอ้ชัดเจนนี่ดอกปู
เอา
ฮะ
ค่ะ
ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนแล้วครับ ผมก็มักตัวบ่วงหมดแล้วปู
ตัวก็ดีเลย36นี่
<laughs>
นั่นนั่นนั่น
36 ก็
นั่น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 
เรียนได้เลย
อันกลมๆอยู่
นั่น
แสดงว่าตัวนั้นละปู่บ่วง
ทั้งหน้านั่นผมมักนั่นน่ะ
อืม
เตี้ย
ตัวบ่วงอัน
ถ้าวงไปมันนั่นไปเขาก็เรียนตัวบ่วงก็ได้
เออ
แสดงว่าแม่นละ
เออ
มันก็บ่หลายคู่เลย
ค่ะ
ครับ
คือ61มันก็ซ้อนทั้งหมดทั้งล่างนี่เห็นป่ะ 6116นั่น
แม่นครับ
อยู่ในนี่รับรองถือกล่างบน FC
ค่ะ การันตีค่ะ ค่ะปู่คะบัดนี้ก็ทางทีมงานเนาะค่ะ
ครับ
ก็สิขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะปู่ค่ะ
ครับขอบคุณครับปู่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลำลำรวย
ครับ
สาธุค่ะปู่
มาทุกคน
สาธุ
มาเว้าหลายอย่างห่างเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แอดก็เสียไว้เพียงส่ำนี้ก่อนก็ขอให้ FC เรื่อยๆปังๆสุผู้สุคนเด้อพิจารณาเอาเด้อพี่น้องก็ก่อนสิลงทุนเด้อพี่น้องธรรมดาเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับนะเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้ก็จะไว้ส่ำนี้ก็เนาะคิดหน่อยจังพอกันไหมนะครับเนาะขอบบุญขอบคุณที่มาชมเนาะชมไม่จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อจะไม่ได้พลาดข่าวสารนะพี่น้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม